น้องตุ้มเดือดเหตุกระเทยปินสุขุมวิท 11 พร้อมสอนมวยป้องกันตัว น้องตุ้มมวยไทยยิมโชว์ของออกโรงป้องศักดิ์ศรีกระเทยไทย พร้อมบอกด้วยว่า ฉันละอยากจะฝากแม่ไม้มวยไทยให้กลับไปฟิลิปปินส์แล้วจะรู้ว่ากระเทยไทยของแท้ที่นี่ประเทศไทย กระเทยไทยมวยไทยลูกๆ เข้าค่ายแม่ด่วนด่วนแม่จะสอนมวยให้ จากเหตุการณ์ที่กลุ่มสาวประเภท 2 หรือ LGBTQ+ หรือที่หลายคนเรียกกันว่าพี่กระเทยชาวไทยจำนวนมาก ไปรวมตัวที่ซอยสุขุมวิท 11/1 เพื่อรอเคลียร์กับกลุ่มสาวข้ามเพศชาวฟิลิปปินส์จากสาเหตุเมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา กลุ่มสาวข้ามเพศชาวฟิลิปปินส์ได้เข้ามาหาสาวประเภท 2 ชาวไทย ก่อนจะยกพวกว่า 20 รุมคนไทย 4 คน และอีกฝ่ายฟิลิปปินส์ยังได้นำคลิปรุมตบไปโพสต์เหยียดหยามกระเทยไทยในกลุ่มโซเชียลของชาวฟิลิปปินส์อีกด้วย โดยปริญญาเจริญผลอายุ 42 ปี หรือน้องตุ้มนักมวยสาวประเภท 2 อดีตแชมป์มวยไทยชื่อดัง และเจ้าของค่ายมวยน้องตุ้มมวยไทยยิม ทนไม่ไหวโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงเหตุการณ์นี้ว่าฉันละอยากจะฝากแม่ไม้มวยไทยให้กลับไปฟิลิปปินส์แล้วจะรู้ว่ากระเทยไทยของแท้ที่นี่ประเทศไทย กระเทยไทยมวยไทยลูกๆเข้าค่ายแม่ด่วนด่วนแม่จะสอนมวยให้ก่อนที่จะมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นและแชร์กันจำนวนมาก ล่าสุดเมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 5 มีนาคมผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังค่ายมวยชื่อน้องตุ้มมวยไทยยิมตั้งอยู่ซอยสีด่าน 22 ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการเพื่อสอบถามความคิดเห็นจากกรณีที่เป็นข่าว โดยน้องตุ้มกล่าวว่าเมื่อคืนตนเองกำลังจะนอนพักผ่อน มีลูกสาวส่งคลิปมาให้ดู พอเห็นตนเองก็ขึ้นจริงแล้วตนเองไม่ได้สนับสนุนเรื่องความรุนแรง แต่ทุกคนย่อมมีขีดจำกัดมายั่วยุ มาแจกกล้วยมาถกผ้าถกผ่อนให้ดูผลสุดท้ายก็มาเกิดเรื่องจนได้ตุ้มมองว่าเขามาประเทศเรา เขาต้องทำตัวให้น่ารักกว่านี้ต้องเคารพสิทธิคานพกฎหมายกติกาของบ้านเรา ไม่ใช่เข้ามาจะมารุมกระทืบพี่น้องเราในประเทศเรามันก็เป็นไม่ได้ เท่านั้นยังไม่พอยังมาชิงทรัพย์ เข้าข่ายโจรและเป็นมาเฟียนั้นคือเหตุผลที่ตุ้มได้โพสต์ออกไปสำหรับเหตุการณ์เมื่อคืนนับว่าโชคดีที่ตนเองไม่ได้อยู่ที่คอนโดที่สุขุมวิท ประกอบกับตนเองเหนื่อยจากการทำงานด้วย ไม่อย่างนั้นลงสนามอย่างแน่นอน อยากฝากถึงลูกสาวทุกคนว่าสำหรับมวยไทยนั้นสามารถเรียนได้ทุกเพศทุกวัย แต่ตนเองไม่ได้สอนไว้ทำร้ายใคร แต่เอาไว้ป้องกันตัวปกป้องคนที่เรารัก ตนเองไม่ได้สนับสนุนให้ไปชกต่อยกับคนอื่นข้างถนน แต่เอาไว้ใช้ยามคับขัน